สบายดีพี่น้องสบายดีเบอร์สักครู่สักคนนะพี่น้องเอ้ย สบายดีอยู่กระท่อมน้อยมานี่ ครัวเล็กๆน้องมีน้อยเฮาเนาะ ไปใส่ละมีน้อยนะ ผมมากินไอติมน้ำมันอาบ่ มาหาอายพี่น้องเอ้ย ไปบ่ มาตัวจ้าก่อนถ้าสิไปน้ำนะ มาตัวจ้าใกล้ๆอาพี่บ่เห็น เห็นไสเห็นไหมลูก บ่เห็นซ้ำบัดนี้ จ้าก่อนจ้าจะสิไปน้ำอา สิขับรถไทย จ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อนบ่ได้กินไอติมดอกนี่แน่นี่นะ เร็ว จ้ากันนี่อัน อย่ามือน้ำ โอ้ยบ่ได้กินดอกกันนี่นะ บ่ได้กินดอก <laughs> จ้าหัวเลียว ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเด้อ ส่งเงินมาให้ครอบครัวอายเขาเนาะ ว่าเท่าไรพี่น้องมาลุ้นนำกันเขาให้อยู่ดีมีแห้งเด้อน่ะ เรียกนั้นเรียกพี่เนาะอะ เรียกพี่ดีกว่าเนาะขอบคุณนั่นพี่ใหญ่ที่อยู่ทางเมืองนอกเนาะจะส่งเงินมาให้อ้ายเฮา 3,000พี่น้อง 3,000 บาทเนาะ เรียกพี่ดีกว่าถึงไม่แก่ไม่ดูแก่เนาะ ก็ขอให้พี่อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้มา 3,000ก็ ให้ขอกลับไป30,000 ดอลเนาะหรือว่า เฮงเฮงแล้วด้วยสุขภาพแข็งแรงนะพี่เด้อ อย่าเจ็บอย่าจน มีเงินทองใส่ลายๆเนาะ เฮาก็ว่าบ่เก่งเนาะพี่น้องเอ้ยเว้ากันลิ้นคัดๆขาดๆข้างๆตื่นตันแทนอ้ายเนาะก็บ่แม่นครั้งแรกเนาะ ก็ แม่นก็ขอขอบคุณเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่ป้านาอาทุกคนเนาะที่อยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่เมืองนอกที่ส่งเงินมาให้ ครอบครัวอ้ายเฮานี่แหละ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเขาเจ็บได้ความไข่ยาสมีเนาะคันบ่มีอันพี่ป้านาอาพี่กับ บ่ได้มื้อนี้อ้ายเฮาก็เนาะบ่มีมื้อนี้ บ่มีมื้อนี้ หล่นยังอะนะ ตุจ้าก่อน ตุจ้าก่อน สิไปน้ำอายุ ไป อ้าบังบังบังเว้ากับเว้าไปค่ะไป
บาย
ตุจ้าอีกคันคันจะไป คนเห็นพอ ตุจ้ากันไปตุจ้ามันหลุดมาคันจะไป ไปขึ้นรถพุ่น หันหน้ามาบัดนี้นะ หันหน้ามา มันก็เป็นตาสั่งแท้มื้อนี้บ่ฮะ บ่ อาบน้ำนะมื้อนี้นะ อาบเลย เอาเลยบ่ได้มาหาสองมือมันคือว่าเป็นแอบอาบเลยว่าซั่น ฮะ อาบเลยมาว่ะ ไอ้เย้ยอาบแล้ว โดย เบิ่ง
อ้าวสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปดีไหมชิมเจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องขอบคุณหลายเด้อป้าอาเด้อ
พี่ดีกว่า
เออพี่ พี่ใจ
ขอบคุณหลาย
พี่
พี่ใหญ่
เด้
ใจดี
อ
พี่ใหญ่ใจดีอยู่ทางเมืองนอกเนาะ
เออ ที่ฝากเงินมาให้
ที่ส่งเงินมาช่วยเหลือครอบครัวกันน้อย
เออ
กะเซียน
ก็
อันทางกอก
กันน้อยจะได้เจาะบาดาล
สบายดี
บาดาลคือยังกอกกอกคือว่าแบบโยกกันนี่พี่น้อง
กอก ย่อยกอกแบบโยก
แมน บาดาลเรียกบาดาลกันแหละเจาะบาดาลแต่ว่าอยู่น้ำก็สิไผผ้าบ่ฮอดบ่ถึงเนาะ
โดย
ก็สิเอาใส่คานเอาแบบโยกกันนี่พี่น้อง
แบบโยก
กอก มาเขาเรียกกอกหน่อย
โดยกอก
บ้านเฮาเอิ้นกอก
แบบรุ่น
มีหางรุ่นเก่า
หน้ารุ่นแบบ มีหาง
มีหางโยกหน่อยพี่น้อง
คล้ายๆครับแต่ข้าวโบราณนะใส่
แมนแมนแมน ห้องเงิน
ขอให้
ขออยู่ดีมีแห้งเด้
พี่เอื้อย
อ
หรือพี่หรือเอื้อยหรือหน้าก็ได้เนาะ
หน้าให้
ดีๆ
ร่ำให้รวยอยู่ให้ยาทุกยาจน
มีเงินทองใส่ละลายเนาะ
ขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีเงินทอง ไหลมาเทมาเด้อพี่ๆเอื้อยๆ
ใส่ละลาย อืม
ขอบใจ อวยพรให้
ความเจ็บอย่าได้ความไข่มาให้มีเด้
อยู่ดีมีความ
อืม
ออยู่ดีมีแห้ง
เจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีสาธุ
เอาจับด้วยจับแบออก3,000
สุขภาพเข้มแข็ง
เพิ่นฝากน้ำมาน้ำหมาบอยบอยมันเพิ่นบ่ได้ว่างเนาะก็เลยมา ทำธุระแทนเพิ่น
เยอะ
เรียนเรียกไม่3,000กะ
เออ
อัน ให้มา3,000กลับไป3,000ดอลอีกบ่ โว้ยอวยพรก็บ่ค่อยเก่งไปเลยพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆเนาะมีเงินทองใส่หลายๆ
อยู่ดีมีแฮง เจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้ร่ำให้รวยอย่ามีโรคมีภัยเด้อพี่ๆเอื้อยๆ
แม่นแม่น
ทาน
ดีมีแฮง
ทานทานมาเศร้าแล้วค่ะแรกว่า
ทานมื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลง บ่มีเนาะขับรถไถอยู่อะ ก็ได้มากก็สิ อันเจาะกอกอันเจาะบาดาลเลยพี่น้อง
มื้ออื่น มื้อพอดีคำหนึ่ง
แม่นแม่นกา เพราะว่าเฮาไปใส่น้ำกระเจ้าหลายกาเนาะ
ลำบาก
เกรงใจเพิ่นและมันก็ไกลพอ
ลำบากเกรงใจเพิ่น จักปีแล้วบ่ได้ไปใส่น้ำกระเจ้าค่ะ
มันก็ไกล
ห่วย
หลายปีแล้วเขาเจ้าหากระทั่งปีแล้วนี่แต่ก็มีแต่ใส่น้ำที
แต่ว่า ตะกี้นั้นใส่น้ำแบบฝนตกเด้
่สร้าง
แม่นแม่นพี่น้องเพราะว่ายามหน้าหน่อยเนาะ
โดย
ยามหน้าแหละ
ใส่แต่ยามหน้า
คนสางเอา
แม่นแม่นพี่น้อง
คนสางเอา
เฮาขุดน้ำเพราะว่า อันเดือน6นี่ก็ฝนตกมันก็มีออกบ่ออกหยังน้ำสางน้ำบ่อเนาะก็ใส่น้ำเลยพี่น้อง
เดือน 6 นี่ก็ยังขาดขาดเกินคำเดือน8เดือน9ผู้เด้อ
บาดนี้ก็ เฮาก็สิมาใส่ช่วงเกี่ยวข้าวหน่อยเนาะน้ำมันเริ่มแห้งเนาะ
แม่น
ไปใส่น้ำ
ใส่น้ำ
ไปใส่กอกน้ำเพิ่นน่ะพี่น้อง
ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วก็บาดมาฤดูนี่แหละในฤดูแล้งนี่แหละ
ก็ ไปใส่อะไรก็ ไปใส่อะไรก็ยังเว้าเลยพี่น้องก็รู้สึกว่ามันเพมันยังมาเนาะใบได้แบบว่ามันผิวเนาะมัน
โอ้ยมันก็เหียน
พลอยมันเหี่ยน กะ
เหียน
เขาเจ้าก็สิบ่เต็มใจไปนั่นแต่เฮาก็ต้องฟื้นเพราะว่าเฮาบ่มีเนาะ
โดย
กะ
อย่าง
แม่นนั่นแหละ
ของเขา
ใส่ของเขาเขาก็มันเวลามันเท่มากเขาก็อยากว่าถึงเฮา
ใส่ของเขา แม่นอันนี้เห็นแล้ว
เฮาก็บ่มีอิหยังเขาสิเฮ็ดให้เขาก็
คันขี้ซี่ก็คือยังว่าแล้วไปหากันพี่น้องเอ้ยมื้อละโลสองคู่มื้อย่ำบ่ได้โลอยู่แดดๆนั่นเลยนะ
ลูกเมื่อนั้นลูกสาวไปแต่กี่ชีโลเดียวไข่โอ้
ไปหากิซี่ละโลเดียวโลละ 11,000
มันแดด
เมื่อนกับพี่อาก็ออกไปเบิ่งน้ำกัน
พี่น้องเอ้ยเห็นได้ความทุกข์ยากเนาะ
ถูกยากโดย
ได้สำก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ละอ้าวอา
พี่ป้านาเอื้อยอ้ายทุกคนเนาะ
ขอบคุณข่อยเนาะ เออให้อยู่ดีมีแห้งบ่สุทุกคนที่ฝากเงินมาให้นั่นแหละ
ผู้ ช่วยเหลือ ครอบครัวของอ้ายก็เว่าอยู่ไม่พูดที่ละ
ก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขทุกคนเด้
ดีแห้งให้ร่ำให้รวย
อ
ให้ร่ำให้รวย
ทานมื้อเช้าให้ไล่ข้าวมื้อแลง เอื้อยก็ขอให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งเอื้อยเด้อ
โอ้ยพี่เอ้ยดีแห้ง อย่าถูกอย่าจน
คันบ่ฮู้จักเอื้อยก็คงสิบ่มีรถไถก็บ่มีหลายอย่างอยู่เนาะ
บ่มีคือสิบ่ได้
ก็ขอขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะพี่ป้าน้าอาเอื้อยน้องเฮาทุกคนนี่แหละ
อ่า
ที่เอ็นดูปูนาครอบครัวอ้ายเฮา ซุมเฮาก็บ่มีหยังตอบแทนมีแต่คำขอบคุณเนาะเอื้อยเนาะ
เออ
พี่ๆทุกคน เพิ่นก็ บ่มีหยังตอบแทนมีแต่คำขอบคุณนี่แหละจักสิเอาหยังไปตอบแทนมีแต่คำขอบคุณและเบิกคือเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ไปแล้วหมอนะ
น่ะไปใส่ลูกหลานเอ้ย
ไปใส่น่ะ
หนึ่งเงินใส่เอ้ย
อ่า
โอ้ เอา น่ะที่มีผู้ได้ผู้มีผู้ได้น่ะ
มาเด้อมาเด้อหาแม่มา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 
บ่ได้ส่วนหมอมดมานำเนาะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินมาละมอยเถอะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มามา
โอ้โห
มาเบิ่งน้ำสางพี่น้องเอ้ยนี่น้ำบ่อเพิ่น ทำไมมันมีหากจิกมันเห็นกับสิหอมอ้ายเอ้ย
มันเป็นหักเกลือได้เอาให้ขวดนะที่มันนั่นนะให้อาเบิ่งนะเอามาให้บ้านเด้
นี่ ในสายมันก็งามอยู่
โอ้ใช้ปิ้งอาเลย
เหมาะ
ใช้ปิ้งเลย
แซ่บแซ่บไปเอาน้ำสางนะน้ำออกบ่อเขานี่แบบขุดอ้ายเพิ่นไปขุดมาใหม่ๆเนาะ
ของธรรมชาติ
หนังธรรมชาติมันออกบ่อธรรมชาติหั้นนะ
บ่มีสารพิษดอก
บ่มีสารพิษบ้านเฮาบ่มีแน่นอนพี่น้องเอ้ย โอ้เปเท้ามีหน่อยเฮา พี่เขาก็ยังพี่นาง
แตน10 ประตู
เออ
วิ่งกินนะคะกินบ่ได้
ไปคนยังกับรถไทยนี่คือมีแต่ขี้ดิน
ดินเขาเอาหลังเงินเขาก็ได้
เออ ใส่งานเลยพี่น้องเอ้ย ใส่งานแล้ว แต่มันไม่มีห้างอันห้างกิ๊กนะมันเห็นหอมหอมเฮาหมักนะ เนี่ยพี่น้องก็แส่เย็น
แต่เย็นพวกก็ใส่เขามันเป็นน้ำแบบเถียนั่นเลย
แซ่บ โห นะ น้ำสางบ้านเฮา
<laughs> ออกเปรี้ยวหวานๆได้หนึ่ง บ่จางนะ
บ่จาง บ่ได้ซื้อดอก <coughs> สุภาพน่ะกินแต่ อีแม่น่ะกินน้ำสางไผสิกินน้ำแม่งก็สางแล้วว่ะ เรากินน้ำสางกับเฮา อ่ะ พวกไอ้เด็กน้อยเขากินน้ำอนามัย อีแม่น่ะต้มน้ำสางกิน
มันจะกระจางมานะทำไมเนาะ
แมน
มันเป็นตอนเป็นตอนคือกัน
งามพี่น้องเอ้ยน้ำ
คนในบ้านพระเจ้าโอ้ย มันจะเพื่อติด พญาโต
โอ้ย ผมได้เข้าไปแก่หรือไม่บ่นะ ไปแก่เลยพี่น้อง
ขอดผู้เดียวพี่น้องเอ้ยว่านี่นะ
เออ
ขึ้นละล่องขึ้นละล่องผู้เดียว
ไปขอดน้ำผู้เดียว ไปซาสางพี่น้องเขาเรียกว่าซาสางเนาะ
เออ แล้วก็อันบาดนี้น้ำไหลลงมามันขุ่นเฮาก็ต้องล้างสางอีก
ให้มันสะอาดเนาะ
โดย
คอสางบ้านเขาเรียกคอ
คอสาง
คอสางเราจะทำความสะอาด
ทำความสะอาด
ให้มันสะอาดแล้วก็ตั้งเต้ามากินเนาะ
โดย
แม่น
เดี๋ยวพอเบิ่งทาง
ใบไม้ขึ้น เอาน้ำ
เอาขี้ต้มมันขึ้นให้มันสะอาดแล้วเฮ้ยจึงได้กินเนาะ
เลยให้เบิ่งน้ำสางมา
แม่นแม่น
จริงเป็นอะไร
แล้วเฮาสิไปซื้อเฮาก็บ่มีเงิน มันหาหยังก็บ่พอสิได้
แม่นแล้วกระตุกละ20 บาทได้พี่น้องน้ำนี่นะน้ำอนามัยเฮาซื้อเนี่ย การสิซื้อกินก็บ่ค่อยมีเนาะประหยัดประหยัดกับอันใดที่มันพอผ่อนผันก็ ตักกินไป น้ำนี่มันแซ่บอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่บ มันบ่จาง
ลาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปละจ้า